โอ๊ยนิ้วเธออ้วนแต่ฉันจะใส่ดาวค่ะจนข้างล่าง
เละนะได้วงกลมขึ้นได้
น้องมาดา
และนุ่มกุด
มาดา
มงกุฎมงกุฎ
ฉลองกันหน่อยชนหน่อย ขอชนหน่อย ชนอ่ะชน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 อีกหน่อย เอาอุ๊ย กินแล้วทุกคน เอาไม่ได้กินซ้ำโอ้ยน้องมาดาแม่
แกะให้หน่อย
กินหมดแล้ว กินหมดแล้ว
นาย
ฉลองใช่ไหม ฉลองหนึ่งล้านวิวใช่ไหม ปาดปิตาเสียบใช่ไหมฉลองหนึ่งล้านวิว
แต่เราเหลือชิ้นเดียวไว้กินโรงเรียน
เอือเบื่
เราอิ่มแล้ว
อ
แซ่บบ่
เอียเบื่อสักชิ้นเลยไปเรียกเขาว่าเอียแกะบ่เป็น
แต่
เฮ้ยเฮ้ยเธอทำไมไม่ซื้ออันนี้มา ถ้าเธอชอบเนี่ย
ฝากกดติดตามช่องไหนนะเพราะจะปิดคลิปแล้ว
แบบไม่อ่อยก็มี
มาดา
อะไร
มาดา
ฮะ
พ่อจะปิดคลิปแล้ว
มันจะอร่อย
ฝาก ฝากกดติดตามหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามหน่อย
กดติดตามช่องอาริยาหมื่นแสนเนี่ยนะคะ
หมื่นหมื่นแสนเลยเหรอ
ลืมลืม
ฝากกดติดตาม
โอ๊ยนิ้วเธออ้วนแต่ฉันจะใส่ดาวค่ะจนข้างล่าง
เละนะได้วงกลมขึ้นได้
น้องมาดา
และนุ่มกุด
มาดา
มงกุฎมงกุฎ
ฉลองกันหน่อยชนหน่อย ขอชนหน่อย ชนอ่ะชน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 อีกหน่อย เอาอุ๊ย กินแล้วทุกคน
ไม่ดี
เอาไม่ได้กินซ้ำโอ้ยน้องมาดาแม่
แกะให้หน่อย
กินหมดแล้ว กินหมดแล้ว
นาย